จ๊ะไม่มีโลกสองใบ วันนี้จ๊ะไม่มีเลย
จ๊ะนงผณีเปิดใจทั้งน้ำตา เจอคนด่า ยันไม่ใช่ลูกทุ่งสาวโลกสองใบ จากกรณีเพจข่าวดังออกมาปล่อยประเด็นข่าวร้อนสถานวงการลูกทุ่งเกี่ยวกับลูกทุ่งสาวสร้างโลกสองใบสับรางเก่งเวอร์ แต่สุดท้ายโป๊ะแตกรถไฟชนกันสนั่น ซึ่งงานนี้ทำเอาหลายคนโยงไปที่นักร้องสาวแซ่บอย่างจ๊ะนงผณี ล่าสุดสาวจ๊ะได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตา ระหว่างที่เธอนั้นไลฟ์ขายของว่า ข่าวลูกทุ่งโลกสองใบมีคนทายเป็นจ๊ะมันไม่ใช่ เราเป็นมนุษย์เรามีความรู้สึกจ๊ะมีความเครียดหลายอย่างด้วยทำงานเยอะพ่อไม่สบาย ขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคน ขอบคุณคนที่เชื่อจ๊ะ ในคอมเมนต์บอกว่าไม่ใช่จ๊ะ เรื่องนี้ไม่ใช่จ๊ะ มีคนมาด่าจ๊ะเต็มเลย มีคนมาทักมาถามว่าพี่จ๊ะหรือเปล่ามีโลกสองใบ เราก็ดูคอมเมนต์จ๊ะก็เลยนอย แต่จ๊ะยืนยันไม่ใช่จ๊ะนะคะ มีคนบอกว่าตอนนี้ใน ติ๊กต็อก เขาเฉลยแล้วว่าเป็นใคร มีรูปออกมาแล้ว แต่กว่าจะเฉลยว่าไม่ใช่ก็มีคนด่าเต็มเลย คนที่โดนด่าก็คือจ๊ะไปแล้ว เรื่องนี้จ๊ะไม่รู้จริงๆ จ๊ะทำแต่งาน และจ๊ะก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร และล่าสุดค่ะเพจดังอีกี้ขยี้ข่าวก็ได้ออกมาเฉลยแล้วว่านักร้องโลกสองใบเป็นใคร สรุปกูใบ้ภาษาอังกฤษแบบตรงตัว ยังมีคนไม่รู้ หน้าที่กูคือมาเฉลย อีเจมอย เรื่องมันจะเป็นยังไง นั่นคือไม่เกี่ยวกับกูนะคะ หญิงลีศรีจุมพลเด้อ สถิติเฉลยกู ยังมีอัตราความแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมาพลาดแค่หอนที่เลือกทีมผิดนะคะนะคะนะคะปอลอ ใครที่ไปโยงน้องจ๊ะแล้วปากไวไปด่าเขาสำนึกให้ทันนะพวกมึง อย่าตัดสินใครแค่ตาเห็น จงเลือกแบบผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน รู้ให้จริงค่อยพูด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ